อืมเผ็ดสะใจ มาเด้อค่ะผู้เจ้า คำฝ่าพาอีกคือเก่าเลยจ้ะ ใส่เข้าไปก็หายลุบหายลุบโลด อืม อืมสามหน่วย คำนี้ เฮ้ยสะอดบ่หมู่เจ้า หาสะเลนเนมบ่เห็นนี่จ้า สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจุงกะสวัสดีแม่เอาวังปโอนกรุบกรุบคะเนียเนาะจากก็มาพอกันอีกแล้วนะคะพี่น้องคะกับสาวแหล่บานๆหนาบานๆคือเก่า บานออกบานออกคือเก่าเลยจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้สาวแหล่ได้แนวใดมาสู่กินคะ สาวแหล่ได้ เอ่อห้างเพิงนะจ๊ะ ห้างเพิงหาดน้ำจำแจวพี่น้องเอ้ยกินแก้มกับอันมักแลดีดผักซีลาวพี่น้อง มะเขือเลนหน่อย อันมีสตรอเบอรี่ ไว้อันแก้เผ็ดจ้ะพี่น้องคะ มีเส้น ลวกเส้นมาหน่อยนึงพี่น้องมา บัดหาอันอยากกินเส้นแล้วจ้ะบัดหาบ่อิ่ม <laughs> มาจ้ะนี่ อืมนี่พี่น้องเอ้ย หาดใส่น้ำตำแจ่วเลย หาดแก้วลงไปโลดอืมบ่ต้องมาคลุกให้มันยากมาเลยจ้ะ จวดสบายดีกันสุขทุกคนนะจ๊ะหมู่เจ้ามาค่ะ อืม หอมข้าวคั่ว อืม บ่เคยเล่นหน่อย อืมสตอหน่วยใหญ่ๆแดงๆ สีเลยพี่น้องนี่เป็นคำแบบนี้เลยแซ่บ อืม พริกแดงใจวายอยู่พี่น้องเอ้ยแซ่บ โอ้ย บ่ฮู้สิแซ่บจังไดจ้ะ แซ่บคัก อืม หิวค่ะค่ะหิวแห้ง ความอยากบ่เคยปานนี้ไผพี่น้อง ใส่คำใหญ่ๆเลยจ้ะ อืมเผ็ดสะใจ โอ้ยมันยังห่วงคนให้ห่วยไว้ก่อน คันบ่เผ็ดบ่มีแฮงยามพี่น้องเอ้ยกินหยังก็ซ้ำเถอะ ให้เฮ็ดงานก็สิบ่มี เหีย มาเด้อค่ะผู้เจ้า คำฝ่าพาอีกคือเก่าเลยจ้ะ แซ่บเด้ อืม คันสิแซ่บปานนี้ ใส่เข้าไปก็หายลุบหายลุบโลด อืม ดีนะจ๊ะได้ขนมเส้นมาอัน ซอยชีวิต แซ่บ อืม อืมเด็ดไปก่อน เอาเส้นลงไปใส่ก่อนจ้ะแซ่บ นี่ เส้นกับข้นให้หัวอยู่ค่ะนี่ ลวกแล้วใหม่ๆอืม กินคำใดก็หือคำนั้น ใหญ่ๆ พี่น้อง เด้งๆเลยเด้อค่ะ มักสตอก็มีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้อง อืม อืม น้ำแตกออกไปทั้งหมดเลย อืม โอ้ย <laughs> ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อมื้อเจ้าแซ่บแซ่บแฮง อืม อืม อืมสะใจพะยะค่ะ สะใจแห้งพี่น้อง ข้างนอกลมวื้อๆเป็นอาทิตย์แล้วพี่น้องเอ้ย ลมคักลมแน่ ลมคักลมแน่พี่น้องข้างนอกไหมโอ้ย ใส่เส้น ตักใส่หนีโหลดพี่น้องเนาะพริกแดงจึงคืน แซ่บเด้ <laughs> แซ่บคำที่เท่าใดแล้วพี่น้องเอ้ยมันแซ่บแฮง เป็นเมนูกับแกล้มที่ perfect มากเลยจ้ะ คันผู้ใดอัน มักกินน้ำลำไยนะจ๊ะอืม น้ำผลไม้น้ำลำไยนะจ๊ะอืมคือจะเข้ากันคัก อืม มักแรดิชก็กรอบกรอบ กำลังหลายพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ มันกำลังจะเข้าหน้าร้อนแล้วจ้ะ กำลังจะเข้าฤดูใบไม้ผลิอันบักแรดิชกรอบแห้ง มื้อไรพวกสาวแหล่สิมานั่งกินเล่นให้เบิ่ง เหลือแต่บักพริกพี่น้อง เหลือแต่บักพริกกับตอนน้อยนึง สิ เศร้ากินให้หมดพี่น้องจ้าผู้เดียว อืมเส้นอยู่นี่น้ำ แซ่บให้ อืม ทีนี้ที่มูเจ้ากันจ้ามันสิโดน <laughs> เห็นแต่ข้อ อืม สตอแก่เพชรตบถ่ายวันนี้เพีย หน่วยใหญ่ๆพี่น้อง หน่วยใหญ่ๆหวานปะ อืม หวานค่ะแดงๆช้ำๆอืม อมเปรี้ยวอมหวานนิดนึง โอ้ย มีแต่หน่วยแดงๆเลยไม่เจ้าเบิ่ง สามหน่วย อืม สามหน่วยมีแต่หน่วยใหญ่ๆ กินสามหน่วยก็อิ่มแล้วจ้ะ อืม เสียงเป็นตะเตะเนาะพี่น้อง <laughs> จุบจุบจับจับจบจบพอกันไหมคลิปไหนจ้ะ บ๊ายบาย